โยโยโย่ PK...FL ป๋ากือfreelance ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับป๋ากือfreelance นะครับ วันนี้ผมจะมีรถดีๆ มาแนะนำหนึ่งคันครับ เป็นรถ Toyota Vios นะครับ Gen สอง เป็นรุ่นที่ว่าแบบขับดี ขับสนุกนะครับ ออกตัวปี๊ดเลย และข้อสำคัญนะครับ เครื่องเกียร์แข็งแรงมากเลย และอีกอย่างหนึ่งเลยครับ จุดเด่นเลย ราคา สองแสนนิดผ่อน สี่พัน กว่าบาท เท่านั้นเองนะไปดูกัน นี่เห็นไหมครับ น้อง Vios Gen สอง นะครับ สีม่วงแดงนะครับ ผมตั้งชื่อน้องว่าน้องมะม่วงจี๊ด มาดูกัน อวดโฉมน้องมะม่วงจี๊ดรอบคันกันก่อนนะครับ เริ่มจากไฟหน้าเขาเลยนะครับ น้องก็จะมีไฟตัดหมอกมานะครับ แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ รุ่นนี้จะมีไฟตัดหมอกจากโรงงานนะครับ ลืมบอกไปว่าน้องเป็นรุ่น หนึ่งจุด ห้า จี นะครับ เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเลย ท็อปสุดในรุ่นนี้ก็คือเป็นยังไง นี่เขาจะมีดิสเบรกสี่ล้อมาดูดิสเบรกก่อน นี่ ดิสหน้านะครับ นี่แล้วเขาจะมีดิสเบรกหลังด้วย นี่เห็นไหม นี่โอ้เป็นไง หายากนะ หายากบอกเลย เนี่ยให้ดูรอบคันกันก่อนนะครับ นี่ น้องจะเป็นสีแดงอมม่วงนะครับ เวลาออกแดดก็จะออกแดงๆ เวลาอยู่ที่มืดจะออกม่วงๆนะครับ สวยนะสวย นี่เป็นไง เรามาดูภายในกัน นี่ตัว G เห็นไหม นี่เปิดรถมาเลยครับ โอ้โหหรูหราหมาเห่า อย่าบอกใครเลย น้องสีทูโทนครับข้างใน อ่า เราเรียกมันว่าสีกากีตัดสีเบจนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีกากีนะครับ เนี่ยสีกากีจะมีสีเบจตัดนะครับ นี่คอนโซลก็เหมือนกัน พวงมาลัยนะครับ ด้วยความที่ว่าน้องเป็นตัวท็อปน้องจะมีอ่า multifunction นะครับ อ่ามีเกียร์ออโต้นะครับ และที่สำคัญเลยครับ รุ่นนี้มีแอร์แบ็กสองใบ สองใบสองใบแน่ ดูแผงประตูงามไหมเบาะหนังสีเบจโอ้โหผ่อนสี่พันไปปลายห้าพันต้นต้น เงินเดือนน้อยก็ออกได้ เงินเดือนหมื่นนิดๆเนี่ยออกวันเนี่ยออกได้คนเดียวเลย ไม่ต้องค้ำด้วยนี่แม่ดูภายในสวยนะสวยสวย ดูคอนโซลข้างหน้ากัน เนี่ยเป็นไง โอ้โห น้องมีล็อกเทคด้วยนะครับ เราก็มาอยู่ในรถกันแล้ว ฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ไฟหน้าจอนี่สวยมากเลยเนี่ยฮะ สวยเนี่ย รถวิ่งแค่แสนกว่าโลเองนะ โอ้ลืมบอกไปน้องปีเอ่อ สิบเอ็ดจุดสิบสองนะครับ เนี่ยกระจกเนี่ยเขาก็จะพับไฟฟ้าได้ด้วยนี่นี่นี่เดี๋ยวจะดูให้ดูดู นี่พับไฟฟ้าอึ๊บ นี่เห็นไหม นี่พับไฟฟ้าได้ปรับไฟฟ้าได้นะ ตัวท็อปเนี่ยอะไรมันก็ดีไปหมดเลย test เครื่องเสียงกันหน่อยดีกว่า
Yeah, yeah. Lately, I just wanna show up and body some. Yeah, yeah. Always been a little mathematician. Lately, this cash will get here.
อืมไง
Got me losing count of these bags. I've been moving too fast.
เสียงดีเนาะ ครับผมสำหรับ Vios คันนี้นะครับ น้องมะม่วงจี้ผมคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม แล้วก็รถคันนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า G นะครับท็อปสุดในรุ่นเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ปี สิบเอ็ด จดปี สิบสอง คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เจ้าของมือเดียว ไม่แสนหนึ่งกว่าๆแค่นั้นเองนะครับ ตามที่ให้ดูนะครับ สนใจนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า สี่ สอง แปด แปด ศูนย์ นะครับ นอนดึกตอบไวใจดีด้วยนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน ประมาณประมาณนี้ไม่ไม่ไม่หนีประมาณนี้ครับ แล้วแต่เครดิตลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันที่เต็นท์ ที เค ออโต้คาร์นะครับ ถ้าคุณชอบรถ เราคือพวกเดียวกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับ ขับรถขับให้ไวได้เหยียบเบรกคุณก็ต้องเหยียบให้ไวได้เช่นกันนะครับด้วยความปรารถนาดีจาก PK...FL ป๋ากือfreelance สวัสดีครับ